สวัสดีครับ เอฟ ซี ชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่รับชมช่องช่างเอ๋ทำได้นะครับวันนี้เราจะมาทำระบบน้ำนะครับ คือระบบน้ำ รดต้นทุเรียนนะครับในบริเวณเนินเขานะครับ ซึ่งมีวิธีการ ที่ ไม่สลับซับซ้อนเท่าไหร่นะครับโดยการ โดย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สูบน้ำขึ้นบริเวณเนินเขานะครับ ก็จะมีแท้งน้ำนะครับเพื่อนๆเหมือนของช่างเอนะครับแท้งน้ำพันลิตรแล้ว หลังจากนั้นพอน้ำได้ปริมาณที่เหมาะสมนะครับเราก็จะปล่อยแรงดันน้ำเพื่อจะมาลด ผลไม้ของเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะในที่นี้ก็คือต้นทุเรียนนะครับซึ่งจะให้ แรงดันน้ำด้วยระบบธรรมชาตินะครับคือใช้การแรงดึง แรงดึงดูดของโลกนะครับไหล น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับโดยลักษณะการต่อก็จะเป็นลักษณะ จะอยู่ที่ มีก้างปลานะครับคือคือท่อเราจะร้อยท่อ พี อี นะครับฝังลงในดินนะครับ แล้วลักษณะก็จะเป็น ก้างปลานะครับคือเฉลี่ยซ้ายขวานะครับ ซึ่งแรงดันส่วนหนึ่ง ที่ต่อตรงนะครับลักษณะก็จะต่อตรงบริเวณลงเขานะครับก็จะมีก้างปลา ซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับซึ่งข้อเสียของระบบนี้นะครับถ้าเราไม่ ประยุกต์การใช้งานนะครับไม่แก้ไขนะครับก็คือแรงดันน้ำบริเวณด้านบนนะครับ น้ำด้านบนก็จะไหลน้อย กว่าบริเวณด้านล่างครับเพราะว่าแรงดัน pressure จะไม่ค่อยสูงครับน้ำเขาจะไหลลง ที่สูงลงสู่ที่ต่ำอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเรา ต้องมีวิธีการแก้ไขนะครับโดยให้น้ำนะครับ มีการอั้นก่อน ก็คือมีการหน่วงกันครับก็คือ ทำให้แยกไปซ้ายขวาก่อน ก่อนที่จะลงบนเขานะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะมี ลักษณะนี้ก็จะเหมือนก้างปลานะครับลักษณะนี้ก้างปลานะครับเพื่อนๆ อันนี้คือท่อสามทางนะครับปกติจะเป็นสี่ทางนะครับแบ่งเป็นซ้ายขวาแต่ตอนนี้เป็นสามทางนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้น้ำนะครับถ้าเราไม่ไม่ต่อระบบนี้นะครับเดี๋ยวช่างเอกดูก่อน เดี๋ยวช่างเอกจะพูดให้ฟังครับคือระบบอะไรนะครับ อันนี้คือครับ คือระบบ ทำให้แรงดันน้ำนะครับหน่วงก่อนก็คือ แรงดันน้ำเขาจะ ขึ้นสู่ที่สูงก่อนนะครับลักษณะนี้เราจะต่อท่องอนะครับเพื่อให้เขา drop แรงดันก่อน ก่อนที่ น้ำส่วนใหญ่จะไหลลงนะครับเราเอาตัวนี้ drop ไว้ก่อน ครับทีนี้น้ำก็จะมีแรงดันส่วนหนึ่งครับออกไปบริเวณสามทางที่เราแยกไปนะครับคือเขาจะเฉลี่ยกันนะครับ ไม่ให้ไหลลงด้านล่างเยอะนะครับ คือแบ่งออกไปซ้ายขวาก่อน ครับ เอฟ ซี ทีนี้นะครับน้ำบริเวณด้านบน เขาก็จะ ให้ปริมาณน้ำที่ใกล้เคียงกับบริเวณด้านล่างเลยนะครับ บริเวณที่เป็นข้อต่อนะครับสามทางหรือ อาจจะเป็นสี่ทางนะครับเราก็จะใช้วิธีการนี้หมดนะครับบางท่านใช้ท่อ พี วี ซี งอขึ้นก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับความสูงของบริเวณลาดเอียงนะครับถ้าลาดเอียงเยอะเราก็ ต่อสูงซะหน่อย แต่ของช่างเอ๋ประมาณสามสิบองศานะครับก็เลย ทำข้องอลักษณะนี้สูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ครับแรงดันน้ำก็จะเฉลี่ยไปซ้ายขวาครับเราจะต่อทุกจุดนะครับที่มีการแยกนะครับ ช่างเอ๋ได้ทดลองแล้วก็คือปริมาณน้ำนี่ก็จะออก สูสีกันนะครับทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะครับ สำหรับคนที่ แก้ปัญหาไม่ตกมาดูคลิปช่างเอ๋ได้นะครับ ช่างเอ๋ ให้ระบบน้ำนะครับ ไหลลงบนเขานะครับด้วยวิธีการนี้นะครับรดน้ำต้นทุเรียนนะครับ ครับ ลักษณะของแทงน้ำนะครับก็จะเป็นแทงน้ำพันลิตรนะครับที่ช่างเอ๋ ได้ปล่อยก็แบ่งเป็นซีกซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับเราจะเฉลี่ย เราจะไม่จ่ายให้ซ้ายขวาเป็นบริเวณกว้างนะครับจะให้พื้นที่จำกัดแล้วก็จะมาแบ่งเป็นซ้ายขวาครับเป็นลักษณะก้างปลานะครับท่อที่เราฝังบนดินนะครับ ครับข้อเสียของระบบนี้ก็คือถ้าเราไม่ทำวิธีของช่างเอ๋นะครับ น้ำก็จะไหลลงสู่ด้านล่าง แรงดันน้ำ สู่ด้านล่างก็จะเยอะนะครับปริมาณน้ำเยอะทำให้ด้านบนนะครับ น้ำก็ไม่เต็มท่อพอไม่เต็มท่อนะครับน้ำเราก็จะ ไม่ออก เยอะครับไม่เหมือนด้านล่างด้านล่างจะออกเยอะทั้งนั้นวิธีการแก้ก็คือใช้วิธีนี้เลยนะครับ วิธีการ ทำให้แรงดันน้ำ ช้าลงก็คือเราใช้ ข้องอก็ได้หรือว่าใช้ลักษณะการดัดท่อเหมือนช่างเอ๋ก็ได้ครับ ให้เขาสูงกว่า บริเวณที่มี ด้านแยกนะครับมีข้อต่อแยกสามทางสี่ทางนะครับเพื่อจะให้แรงดันน้ำ drop ลงเพื่อจะให้ไหลบนไปด้านซ้ายด้านขวาก่อน ปริมาณพอเหมาะถึงจะไหลบนออก บริเวณที่เรางอท่อไว้นะครับทำทุกจุดเลยนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี รับประกันว่าแก้ไขได้แน่นอนนะครับวิธีนี้นะครับช่างเอ๋ทำได้ทดลองแล้ว ตอนนี้ช่างเอ๋ก็เปิดน้ำอยู่เดี๋ยวจะมาออกถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบนะครับว่า ไหลได้จริงหรือเปล่าแต่ทดลองแล้วครับโอเคแล้วนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดตาม กดกระดิ่ง Subscribe ให้ช่างเอ๋ทำได้ด้วยนะครับวิธีแก้ระบบน้ำไหลบน ลงบนยอด ภูเขานะครับแล้วก็เฉลี่ยกันให้ได้เท่ากันทุกต้นนะครับ สวัสดีครับช่างเอ๋ทำได้ครับ